เรียวมาก
ฮะ
ต้องเป็นแนวนอนนะ YouTube
ไม่ไลฟ์ในเฟซดิ
ทำไม Facebook เหรอ
เออไลฟ์ใน YouTube คนมันคนมันจะมางานเหรอต้องคนที่มันติดตามเพจอยู่แล้ว
ก็เราจะไลฟ์ใน YouTube อยู่แล้วนี่ ดู อ่ะไม่เชื่อเหรอ
ไม่หมายถึงมันดูแล้วมันจะมางานเหรอหมายถึงอะ
อ่ะไม่แน่
ถ้าเราจะโปรโมทอ่ะมันต้องน่าจะโปรโมทในเฟซมากกว่านะ
เพราะว่าใน YouTube มันเยอะ YouTube มันเยอะมากเลยนะ
น่าจะไลฟ์ในเฟซดีกว่าหรือเปล่า
พี่หนุ่มรีดอีกกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบนี่คือ
ยังไม่เสร็จ
แต่
เหลือรีดอีกแค่สองฝั่งเองค่ะพี่ รีด รีดแค่สองฝั่ง ฝั่งนี้
ไลฟ์ในเฟซดีกว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ค่ะงานมหกรรมเครื่องมือสินค้าเพื่อบ้านนะคะ นี่เราจะให้มาดูบรรยากาศกันนะคะ บรรยากาศงาน งานเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวานะคะ ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นะคะ สำหรับสินค้านะคะ เครื่องมือช่างก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ ปั๊มลมนะคะ ปั๊มลมของซูโม่นะคะ นี่ ลูกสูบคู่สไลด์ อิตาลี ตัวนี้เป็นปั๊มลมนะ เธอลองเข้าไปดูในเฟซเธอดิ อ่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีเครื่องมือช่างต่างๆนะคะ ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องเจีย เครื่องเจียแม่พิมพ์ หรือว่าเครื่องเจียต่างๆลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เครื่องเชื่อม มีทั้งเครื่องเชื่อมสติ๊ก เครื่องเชื่อมติ๊กนะคะ ติ๊กสองร้อย ก็มี
ไปกินบอลเดสอง
เห็นอยู่ ดูคนหนึ่ง ข้างในด้วยเหรอ
เฟซดีกว่า
ฮะ
เชื่อดิ